Blue Whale ศูนย์ศูนย์เจ็ดสาม ได้ทำการช้อนชิบะเพิ่มในวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นวันดีเลยนะ ประมาณวันที่ห้านะครับ มิถุนายนก็มีการช้อนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้
คือ Coin New Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเรื่องของวาฬ Ethereum ตอนนี้นะครับ มีการเคลื่อนไหวมากที่สุดคือวาฬอันดับ ห้าร้อย แรกนะครับ อันดับพันเนี่ยตอนนี้ยากแล้วนะครับ เนื่องจากมีคนช้อนชิบะเนี่ยน้อยลงนะครับ แต่ก็จะมีการช้อนเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ชิบะเนี่ยตกเป็นอันดับที่สองนะครับ รองจาก เอฟ ที เอ็กซ์ ซึ่ง เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยมีการครอบครองถ้าเกิดเทียบเป็นเงินดอลลาร์ประมาณ เก้าร้อยสาม ล้านนะครับ แล้วชิบะอยู่ที่ประมาณ หกร้อยยี่สิบเก้า ล้านชิบะนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับ เราก็จะเห็นว่าปริมาณการซื้อขายของชิบะ ราคาตอนนี้ชิบะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว หนึ่งพันแปดสิบหก นะครับ ลดลงประมาณ ลบ หนึ่งจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากปริมาณการซื้อขายราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ประมาณนั้น ฉะนั้นบูวานวันนี้นะครับ มีการช้อนประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน ล้านชิบะนะครับ เป็นมูลค่าทั้งหมดที่ที่จำนวนเหรียญทั้งหมดที่เขาช้อนนะครับ แล้วถ้าเกิดเทียบเป็นเงินสกุลดอลลาร์ก็ประมาณ อ่า หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบเก้า ดอลลาร์นะครับ ก็มีการช้อนอยู่ประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้บูวานศูนย์ศูนย์เจ็ดสาม มีการช้อนเนี่ยแผ่วหน่อยนะครับ ก็เนื่องจากว่า ในเครือ อี ที เอช น่าจะมีปัญหาด้วยนะครับ เขาเลยพยายามที่จะรักษาสภาพคล่อง แต่ก็โอเคแล้วล่ะนะครับ ที่ ประมาณตอน กลางเดือนพฤษภาคมชิบะเนี่ย เคยตกไปอยู่อันดับที่สี่ด้วยนะครับ รองจาก Stablecoin นะครับ ตอนที่ ยู เอส ที เนี่ยหลุดเพกใหม่ๆนะครับ ทำให้ วาฬต่างๆเนี่ยเข้าไปถือ Stablecoin ที่เป็นเครือข่ายของ Ethereum คือ ยู เอส ดี ซี แทนนะครับ ลองมาก็เป็นพวก Tether อยู่หรือ ยู เอส ดี ที นะครับ พอกลับเข้ามาสภาวะปกติก็ชิบะตอนนี้อาจจะแพ้ เอฟ ที เอ็กซ์ หน่อย เพราะว่ามันเป็นกระดานที่อยู่ในเครือข่ายของ Ethereum ดังนั้นวาฬเนี่ยก็พยายามที่จะถือ เหรียญตัวนี้นะครับ เพื่อกระ กระจายความ เขาเรียกความเสี่ยงนะครับ ไปสู่เหรียญอื่นๆ เขาก็เลยมีการถือ เอฟ ที เอ็กซ์ ค่อนข้างมากนะครับ ณ ขณะนี้จะมีโปรเจกต์อะไรต่อไปก็ต้องว่ากันนะ ส่วนชิบะนะครับ ตอนนี้ก็ยากหน่อยนะ ถ้าด้วยความกาวอย่างเดียวต้องพึ่ง Ethereum แล้วล่ะนะครับ และตอนนี้ Ethereum ลงไปถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ย พึ่งมากก็ไม่ได้ด้วยนะครับ แถมราคาของ Ethereum ก็ไม่ได้มีการขยับอะไรดีเลยนะครับ ก็ต้องติดตามตรงนี้ด้วยกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีหลายกระแสมากนะครับ เกี่ยวกับกระดานต่างๆ เขาก็อยากให้ Ethereum พุ่งแหละนะครับ ก็มีการ ออกมานะครับ พยายามให้นักลงทุนช่วยหน่อยนะครับ โดยเฉพาะ Ethereum งั้นข้อมูลเนี่ยมีประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาที่เพจ เดี๋ยวส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้นะครับ แล้วก็ย้ำว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon นะครับ เรามีกลุ่ม Crypto Community เรามีกลุ่ม Shiba ด้วย ทักมาที่เพจ เรามีเหรียญตัวหนึ่งที่เป็นสปอนเซอร์ให้เราคือเหรียญ Starnet นะครับ เป็นเหรียญต้นน้ำ ค้ำประกันโดย SHIBA INU ฉะนั้นรายละเอียดหลักๆจะคล้ายๆกันนะครับ แต่รายละเอียดปลีกย่อยจะไม่เหมือนกัน ก็ลองเข้าไปศึกษาในกลุ่มได้ทักไปที่เพจละกัน เดี๋ยวผมพาเข้ากลุ่มให้ และสำหรับวันนี้ผมหวังว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ